ถ่ายรูป ธรรมปลาทัง ธรรมะคเมพันเต มยากตัง มยากตัง ยัง สามินา สามินา กราบก่อนนะเขาหยิบดอกไม้นะ
อันนี้เดี๋ยวโปรยทานต่อเลยปะ หรือขึ้นโบสถ์เขาโปรยก่อนโปรยโปรยก่อน
นะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม สังฆังนะมามิ ครับตั้งใจสมาทานศีลพร้อมๆกันนะครับสาธุกาสะมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสหาปัญจศีลานิยาจามะ ตะติยานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง
ทังสรณังคัจฉามิ
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ขอพร้อมกันตติยัมปิ
ตติยัมปิอะหัง ภันเต ปัพพชังยาจา
ความดับเพลิงกิเลสและความทุกข์เสียได้ที่ได้ทรงเห็นแก่ความทุกข์ยากลำบากของพระองค์ ส่วนนี้เป็นพระมหากรุณาคุณ ท่านผู้ที่ดำรงอยู่ในพระคุณทั้งสามประการคือ
โจ
ทันตา
ทันตา
นาขา
นะขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
ทีนี้ว่าไปตามโลมเกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นาขา
นะขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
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 ทันตา
ทันตา
นาขา
นะขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
<laughs>
นัจจีตวาทิกาทิปัทนาเวรมณีมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะนิพนฐานาเวรมณี
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมัง ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆัง ติสรณะคัมนะ
สวรรค์
รักษามาเป็นภาษาไทยติดขัดต่อการสวดกรรมวาจาฉะนั้นจะตั้งชื่อให้เธอรังสรรค์ไว้ใหม่ ให้เป็นภาษาบาลีโดยให้ชื่อสำเนียงรังสรรค์ว่าธรรมปาโลเมื่อผู้สวดทั้งสองท่านสวดสอบถามว่ากิมนาโมเสโยตัวเจ้าชื่ออะไรเธอจึงตอบว่าอาหังพันเตธรรมปาโลนามะแปลว่าตัวข้าพเจ้าชื่อว่าธรรมปาละธรรมนามะพันเต
อหังภันเตปัญญาวโรนามะ
โตนามเตอุปชายโย
อุปชาโยเมภันเตอายสมากิตติสาโลนามะ
เลยนี่ขยะ
เข้าเข้ามาอย่างนี้นะ
ไปแล้วไปแล้ว
สัมพันเตอุปสัมปทังยาจามะอุลุปตุโนภันเตสังโฆอนุกัมปังปาทายะทุติยัมปิภันเตสังฆังอุปสัมปทังยาจามิภันเต นัตถิภันเต นัตถิภันเต อามะภันเต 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 อามะภันเต
อหังภันเต อามะ นามะ นามะ
อหังภันเตปัญญาวโรนามะ
โอนามเตอุปชายโย
พร้อมกันอุปชายโยเมภันเต
อุปชายโยเมภันเตอายสมากิตติสาโลนามะ
นั่งพับเพียบ
เตนะโสปุณหสายาตานะกมติโสภาสยา ทุติย ทุติยัมปิเอตัมปจัญญามามิโสนาโตเมปันเตสังโฆ อายัญจะสมปาโล อายัญจะปัญญา อายัญจะ
นังเตโสนังนิมันตนังสลากวัตตังกามิกังสุโกติกังสติปติกัง ปังสุโกรจีวรังวิทายะปัปชานโตยาวติวังเสาโยทายะปัปชานโตยาวติวังเสาโยเวราโกวินา
ว่าของทั้งหมดนะครับของคืนวัดด้วยหนึ่งพันนะครับ ใส่บาตรนะครับ บาทยี่สิบบาทห้าบาทร้อยบาท เชิญหมดละ
จ้าจ้าขอโทษนะครับเชิญจ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
นะไม่ยังออกนะโอ้โหดีเลยแม่มีมารยาทดีจังเลยเออออกเออเดินมาเออน่ารักน่ารัก พัฒนาสาธุร่วมกันนะครับ
ห้องนู้นครับห้องน้ำ ทางโน้นครับ เขาบอกกุฏินี้ ใครบอกอ่ะ ก็ครับ เดียว แล้วหลวงพี่หายไปไหน ไม่ชั้นสามฝั่งนู้น เขาบอก เขาบอก เก็บของกันครับโยมครับ
พระแม็กอย่าเพิ่งไป
เดี๋ยวขึ้นไปเก็บของแป๊บเดียวครับ
หลวงพี่ นิมนต์นิมนต์
ใส่ไหม
ใส่บาตรใส่บาตร
ไปไม่ได้
นิมนต์นิมนต์ครับนิมนต์นิมนต์ข้างในเลยหลวงพี่นิมนต์ข้างในเลย นิมนต์ถ่ายรูปถ่ายรูปคู่กัน อ่ะหลวงพี่นิมนต์ครับ
ยาวตาสวิคัตเมโตเอตังสติตติเถยยความมเมตาวิหารังอิตปาอุเทติกานุปกรรมสีนวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินายเกตังนะอิจาตุกาภัสยตานาภิสรโพโมสิกาปตาเมราคาปตาเมปริตาปฏิกมาสุโมตา วิยพุทโธสัจจังโสจายโตชยาเทนะสัจเจนะกาหามิสัจกิย ตถากมติอาสุธานุนันตังภาวันติโยชนะปทังมุนิมาณวันตังเอเจปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลา
กตวานาคามุตรังอิภคามินิยาทิจายพุทธวจรังยนกายมันเจสันเตนะโสภวิธินาทิตวามุนิเตนะเทนะพุทธเกนะธรรมาปยังโตอิตุอเทกวิธินาทิตวามุนินโทตันเตนะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาเทติเมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธินังตานังปทันตุสัพพายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาตาโหตุปัญจตุเทวตาคตา ภาปัตตาปัจเจกานังสนา ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิ ภาวันตุเต
ของท่านของเหลือไม่ต้องเหลือของต้องอันไปเอาซ่อมวัดออก ครับขอให้การนั้นพอดีนะครับขอเรียนเชิญ ครับ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตั้งใจถวายข้าวพุทธกล่าวตามนะครับ อิมัง โสปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนาง โพธนานัง อุตกังวรัง พุทธัสสะ ปูเทมะ